สบายดีเด้อพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนทักทายสบายดีเฮ็ดหยังแว่นเฮ็ดหยังแว่น
นั่นคือ
เออได้ขายแล้วบ่มันเจ้านั้นได้ขายแล้วบ่ดูได้ขายไปแน่ละเด้อป้าลุงเอ้ยเมื่อวานนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อซอย100 บาท พี่สาวเนาะ พี่สาวคนสวยซื้อซอยเค้กหน่อยก็ให้พ่อน้องหลีดไปแล้วเนาะแล้วก็มีมาอีกป้าแพน
เต่าเพิ่ม
เสียงก็อยากแหบๆในเด้อป้าแพนเอ้ยเป็นหวัดเป็นไข้
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีเลยแม่พ่อค่ะ
อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยเด้อ
สบายดีนะแม่ ชู
สบายดี
มานะแม่มาสบาย
บ่จักบ่จัก
ถูก่อนถูก่อน
เดี๋ยวบ่ดาวเพิ่นสิเอาไปส่งเนาะ
สบายดีป่าลุง
น้องอาซาไปซื้อยา
ดีเด้อพี่น้อง ไปถูก่อนถูปลาลุงก่อนเร็ว
สบายดีนะแม่ทุกคนสบายดีแล้วลูก
จับขมักนะ
จัดมามัดปากทุ่งไว้เลยเบิดกูทุ่งนั่นแหละ
คือไว้บ้าน
มันประแพนอุดหนุนสื่อซอยเนาะจ้ะ
บัตตี้
เอาแพนซอย250
10
โอ้ยนี่อันอย่างยงอันนี้โอ้ยโดยโดยโดยเก่งเก่งลูกเก่ง
พระราชไปส่ง
แมนไปส่งให้ผู้โชคดีปะลุงเลยอ้าไปได้หัวใหญ่ๆนี่นะ
เดี๋ยวกันเป็นไผ่เขาเลยประสานเนี่ย1 โล
มีผู้เสียชีวิตในบ้านอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
บ้านนี้
โอ้ยตายก็ตายเนาะ
บ้านอันบ้านน้ำโมงนี่แหละ
มันใหญ่เด้
เสียชีวิตอยู่ไทยเป็นอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเนาะ
จะหยาดเนาะ
มาห้ามจับออกจากทุ่งได้ละมัน
นี่เด็ดตัวนี้
จะได้เสียประกันภัยประกันภัยในหมู่บ้านนั่นนี่นะ
เสียอยู่ไม่ใช่ค่ะ
เออเสียอยู่เฮือนเจ้าผู้แล้ว
ยังอยู่ซ่านให้เจ้าแหละเสียอยู่ไทย ไปทำงานแต่เฮิงเลยบ่
เออไป
เขาเป็นงาน
ไปเห็ดอะไรแบบนี้
สิไปซื้อนะอยู่นะกินนี่แหละเนาะซื้อกับเขาวบ่ยักเลย
เกิดอุบัติเหตุ
รถเอิ้นรถคอกเด้ตำรถคอกกันรถคอกแก่พัก
แต่เขาจะได้เสียเงินด้วยค่ะ
จึงแล้ว
บ่ฮู้นำเขาเลยเนาะโดยลูกอันนี้นี่
โอ้ถูกงามๆถูกกันถูกดูตัวเองถูกอะไรถูกถูกให้เบิ่งดูอะไรเบิ่งดูตัวเองถูกนะเป็นอะไร
บ่เสือพุ่น
มึงโลด
บ่หลุดเด้ มักแว่น พ่อกับแม่น่ะแพงไผ
ปุ้ยเด้
พ่อกับแม่น่ะแพงไผ
พี่ปุ้ยอยู่พุ่นตู่เด้
ไปลูกแล้วป้าลุงเอ้ย มีจักบ้านกับผู้โชคดีนะ
สงสัยหมูตัวเขา
บ้าน น้องมินนี่3ถุง
มันตึ้นขึ้น ก็สิพ่อคือกันนะฮะ
ให้เขาเจ้าเลือกเอาโลด
ผู้ลูกแม่
มันก็มีหัวงามหัวขี้ลายแหละซับปนกันไป พาหนึ่งแต่ว่ามันน่ะแซ่บหนึ่งยำได้ก็แซ่บกิน
มันหวาน
จักถุงของปลาแพน
โอ้โห
เมื่อ
อะไรเบิ้งเลย
ของปลาเชิญของเจดำของงานสีเขียว ของ นี่ของเจสาย
สี่
อันเคี้ยวเนี่ยบ่
ของน้องหลีดเอาไปแล้วดิ
ไปแล้วพอ
เอาไปแล้วของน้องหลีดนะ
ครับ
2 4พอดีเป็น6ของน้องหลีด
ดูอยู่
หอยปัง3
เอาถอบน้อยมาใส่ก็ได้โอ้
นะคะปังสามบ้านสีเขียวหนึ่งบ่ แล้วก็ สาม
ซื้อเนื้อ
4
เอามาอีกชุดหนึ่งเลย
ของใครได้เสียเอาหมด
ป้าหัวนี่นะพี่น้องหัวนี่นะโลจะขีด
เลือสาม
โลเขียวโล3โล4
โลสามโลสี่
ว่าอย่าจุกมาลูกคน
เอาไว้จังเดี๋ยวมันเป็นเส้น
เอาไว้ให้กิน
เอาไว้
บางเทื่อกับโบเป็น
หักบบปกติบ่เป็นดอก เอาให้ปังนี่3 4อยู่นี่ครบแล้วเนาะ
โอ้ยยังจะรู้คุณหน่อยเอ้ย
ตามนั้นแหละพี่น้อง ได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อป้าแพนเด้อที่ช่วยอุดหนุนเฮากัน
คุณละลายให้อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยเด้อถือหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อ
โอ้ยเนาะเห็นเขาถือแล้วผู้เดียวถือ30
30 ล้าน
ล้านป๊าดโธ่
เงินเด้เต็มหน้าตู้ เต็มหน้าตู้นี่
เบิ่งในข่าวพี่น้องเอ้ยเขาเอาลงให้เบิ่งป๊า
เป็นหมัดเป็นหมัดอยู่เนาะหมัดละล้านเฮ้ย
ดโธ่
วาสนาแต่ได้เบิ่งหั้นแหละบ่ได้จับ
พอแต่ได้เบิ่ง
พอได้เบิ่งกัน
เป็นคนเป็นคนเอาคนหนึ่งก็ยัง
เขาคือบ่ซั่นว่ะเขาคือบ่อันนะ
ไม่ได้สั่นเนาะซื่อๆอยู่ก็แนมอยู่
เขาคือบ่ช็อกว่ะคันแม่นเจ้าของนี่ช็อกตายเลยพี่น้องบ่ได้ใช้ฮอดเงิน มันตื่นเต้น
ใครสิไปสอกตายอย่างเงิน
เรา ดีเขาว่าดีใจบอกเออดีใจแล้วก็ว่าเนาะ
โอ้ ขนาดเฮาถือ10บาท 20บาทนี่
มันตายย้อน คนร้ายมันตายย้อนบ่มีเงินกับคน
มันถือ
คนมีเงินบ่มีตายดอก
มาเฮาบ่สั่นพอติ
มีแต่ดีใจแหละ
หัวมาบักโดนะพี่น้องเอ้ยป้า
มีเศษใส่ ไม่ได้ใส่
มึงดูหูความเป็นบาปเป็นกฎนะมึงดูมันความ
ถ้ากระแหงใส่ซองเถื่อ
ไปหาผู้สาวนะ
เขาลงหัวเพิ่น
แต่สิไปกัดมาเขาหรือเขาสิตีหัวเพิ่นแล้วนี่บ่ฮู้
ให้น้องว่า
คือมันอยู่ไสเลย
แพงหมดลูก
โอ้
คืออยู่เทิง เจ็ดเจ็ดอยู่
สอนผู้ถือเลขเนาะพี่น้อง
ก็เบิ่งบอกว่าแต่เฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
อื้อ
นกมันคนลงมาใส่ได้ไหม
เฮาก็มาเห็นฟ้าถึงเงิน
บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มๆ เด็กน้อยก็เป็นหวัดเป็นไข้ก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียนปะลุงเอ้ย ให้เพิ่นไข้แน่ ย้านเอาหวัดไปเอาไข้ไปติดหมู่ลูกคนอื่นผู้ที่อันบ่ได้เป็นหยังหั้นเด้ ครูอาจารย์เพิ่นก็บ่ว่าหยังดอก ถ้าซุมเฮาเป็นไข้เป็นหวัด บอกเพิ่นแจ้งเพิ่นก็บ่ว่าหยัง เป็นก็เป็นเบิดเฮือนคือว่าแหละเนาะพี่น้อง มันก็สลับสับเปลี่ยน หัวงามหัวขี้ร้าย ทุกงามทุกขี้ร้ายหั้นแหละ พอดี มันแซ่บ มันหวาน นึ่งกินยามใดน่ะเบิด เด็กน้อยเขาบ่ปานใด กินแน่กับผู้ใหญ่เฮาแหละ มันต้นมะเงาะ ต้นมะเงาะ ต้นมะพร้าว เฮาก็ถางหญ้าออกใส่ฝุ่น ทำนี่แหละเฮ้ย ได้ขี้หมูมาใส่ ใส่ขี้หมู น้ำหนองเฮาก็นี่แหละ มาแล้วจะเป่งโซลาร์เซลล์ลง น้ำฝน ตักหดผักนำ กระท่อมน้อยตัวนั้นก็บ่มีอันผู้นั่งอยู่ บัดปลูกผักอิหยังนี่แหละ สิได้ไปอยู่พุ้น สิทำความสะอาดแล้วก็ไปอยู่พุ้นเลย อยู่พุ้นอยู่พี้แหละ มีสองกระท่อมเฮ็ดเองนำ อีปุ้ยก็เจ็บท้องได้ลูกเลยพี่น้องเอ้ย ยังปวดอยู่ หาก็ไปขวดอันบ่อนเพิ่น เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย มันสิได้บ่ได้มื้อแลงกับมื้ออื่นนี่นะนี่ ข้าวก็บ่กิน แล้วก็ไปขวดผงเพิ่นแล้ว โอ้ยโดเอ้ย เอ้ย แมบนี่จากนี่ มันสิมาเลียแก้มเฮาปะลุงเอ้ย มึงดูบักโดน ฟักแพงเขาได้นี่ หักไปคบหมู่เลย เอาเกลือเอาหยัง น้ำเกลือล้างแผลให้เพิ่น เอาผงวิเศษทาให้เพิ่น ปุ้ยเจ็บท้อง บ่กินฮอดข้าว หังฮู้แล้วบ่อนมันไปขุดอันผงไว้อันเด้ บ่อนมันสิคลอดลูกนะ ก้นหนองบ่อนเก่าเลย โด ได้ใส่นกนะ มันเป็นน่ะเนาะ นี่แหละ เหลือแต่หลอดไฟแล้วไปซื้อมาใส่ ให้จะติดตั้งเองเป็นเด้อ
ได้ มันมีอุปกรณ์ เขาต้องชี้มือข้างนอก
เออ ต้องให้ช่างเพิ่นมาคือเก่า
นั่นไหน
ได้หลอดไฟสาม
เจ้าสิติดข้างนอกหรือติดข้างใน สิติดข้างนอกหรือติดข้าง
ติดข้างนอก เอา เสาสามเสาเลย
ดิกหัวมันดิกหัวมันดิกหัวมัน
นกมันเอาขึ้นไป
ให้ผู้ชายก็จะไปนำ
ก็ยามหนาวแห้งๆพุ่นแหละสิได้มา อยู่ ถอดเกิบถอดเกิบ
ก็คือ
ใส่รถใส่ไปขึ้นมาลูก
ขึ้น บ่ตกที่มาก็ได้
เหิน แว่นใน
คุยควันเหรอ
เหินเปิดเบิ่งได้เฮือนครัวบังห้ามงามบ่ มาห้ามมักอยู่แบบนี้ มักอยู่บ่ มักบ่ อยู่นี่ได้ค่ะ
เออเจ้าต้นเอากะเลยว่าบ่แล้ว แล้วก็เกี่ยวเขาบ่ ตอนนี้
แล้วเลย
นี่แหละ เอาเขามา
ทางนี้ไม่ได้มีอันนะ นกร้ายพี่น้องเอ้ย ซื้อมุงลวดมา
มาบ่ได้ ขาดหัวมา
ซาก็เป็นไข้ให้กินยานอนพักผ่อนนะ
ได้พาบ่
คืนนี้ก็โอ้ยสงสารนาง แต่ละมื้อต้องมาปลอบนอนนอนนอน นอน
พาบ่หัวใหม่
ทำหน่อยก็กินยากันไหวอยู่เดี๋ยวนี้นะ หากเป็นเพิ่นน่ะเป็นแต่พุ่นแล้วทำหน่อยนะเป็นหวัดนะ เฮิงเอิบแล้ว ทางใหม่เขาก็ฮักลงมานำ ยามลงทงหน้าก็เห็นแต่ตอเพื่องแล้วบาดนี้เบิด ฤดูกาลเลย รถเพิ่นน่ะมันตายไปลุงเลย ได้ขี่ได้ยู่เอา
เป็นยอด ไหนอยู่อ่ะ โก๊ะ โก๊ะ ไปอีเอล อะไรเฉย ที เฮ แม่งแมง
แม่นแม่น <laughs> งามเบาดูฮะแม่นแม่นดูค่ะ
อยากเว้า
เออแม่นแม่น บึนๆ ดูบึนๆ แม่นๆ เพิ่นว่า โอ้ย ปุ้ยเอ้ย ยืนก็สิบ่รอดละปุ้ย
ไปนอน ไปนอน ไป ไปนอนตาราง
ได้ไหมปุ้ย
ไป มันบ่รอดแล้วมันยืนนะ
เจ็บท้องเลยลูกแล้ว ปุ้ยมันไปขุดอยู่ทางก้นน้องผมบอก
มานี่
มันหาบอน มันเคยได้อยู่หั่น
เคยได้นะก้นน้อง อันนี้หม่องเซาตะกี้นะ
โอ้ย ทางเขาไปยากๆ ซะเนาะ จนได้หอบกันมาใส่กระตามาป่งมา
อ่ะ มาป่งอยู่บ่ มื้อปีนั้นมันได้นะ หันบ่ปีนั้นน่ะ
เออ แล้วมันตกลงมาแล้วมันเป็นบ่า
เจ้าน่ะ มันจะโคตร
เขาก็ยังบ่ทันได้แห้งคัก ก็เลยว่าได้เพิ่นยังบ่ได้เอาขึ้น มื้อจะเอาไว้ไปสีกิน เบิดแล้วก็ไปสี บ่ได้เอาขึ้น ก็ไปเอาขี้เหงื่อลงมา กอขี้เหงื่อลงมา นกมันไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดฮังใส่ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่มาเบิ่งมาชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกๆ คอมเมนต์ที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า